怎么了。 อ๋อรถยังไม่มาเหรอฮันนี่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 น้าเราลนเรอยังหลับรอรอนะ เราไม่ได้ไปดดีนาถึงมาอยู่ข้างในโอ้โพื้น่านอ่ะไปไหนอ่ะอยู่ตรงนั้นแะไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ รถยังเราไม่ได้ถ่ายเลยนันบินรถยังไม่มาเนาะไม่ไหนอ่ะรถยังไม่มาเดินไปช็อปแล้วเหรอเอาไปเอาไปเก็บไว้ในห้องหรอกปพราะว่าเราดู